สวัสดีครับ พบกับช่องเมืองพรมพระเครื่อง EP ที่ 25 นะครับ ท่านใดสนใจ แอดไลน์ติดต่อตามนี้นะครับ ติดต่อเบอร์โทร 0825947168 นะครับ รายการละ 200 บาทนะครับ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้มีพระมานำเสนอ 11 รายการนะครับ 11 รายการ รายการแรกนะครับ พระขุนแผนครับพระขุนแผนพายตัดเดี่ยวครับพระขุนแผนพายตัดเดี่ยว สุพรรณนะครับ สุพรรณ พระขุนแผนพายตัดเดี่ยว บริเวณด้านหน้าจะเห็น เป็นแดงๆนะครับ แดงๆเป็นเส้นๆคาดนะครับ แดงๆเนื่องจากเจ้าของเก่า ถักลวดนะครับ ถักลวดและคล้องคอนะครับคล้องคอ บริเวณด้านหลังก็มีนะครับ เป็นแดงๆคาดๆเจ้าของเก่า ถักลวดคล้องคอนะครับ พระขุนแผนสุพรรณนะครับ บริเวณด้านข้างมีรอยขัดเก็บนะครับ ขัดเก็บ เป็นรอยขัดเก็บนะครับ เก็บยันถึงข้างบนเลยนะครับ ยันถึงข้างบนเลย เนื้อมันๆนะครับ เนื้อมันๆเนื้อมันๆเลยนะครับ ขุนแผนพายตัดเดี่ยว สุพรรณนะครับ สุพรรณรายการถัดไปนะครับ รายการที่2จิ้งจกสองหางครับจิ้งจกสองหาง ไม้งิ้วดำแกะนะครับ ไม้งิ้วดำแกะนะครับจิ้งจกสองหาง ไม้งิ้วดำแกะ บริเวณด้านหลัง มียันนะครับ บริเวณด้านหลังมียัน ยันติดชัดนะครับ ยันติดชัดจิ้งจกสองหางนะครับจิ้งจกสองหาง ไม้งิ้วดำนะครับ ไม้งิ้วดำบริเวณด้านหลังมียันนะครับ มียัน รายการถัดไปนะครับ รายการที่3รูปหล่อหลวงพ่อจ้อยครับ รูปหล่อหลวงพ่อจ้อย ลมดำครับ รูปหล่อหลวงพ่อจ้อยลมดำรูปหล่อหลวงพ่อจ้อย บริเวณใต้ฐานมีตอกโค้ดนะครับ มีตอกโค้ด มีตอกโค้ดนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อจ้อย รูปหล่อหลวงพ่อจ้อยนะครับ รายการถัดไปนะครับ รายการที่ 4 ครับ เหรียญหลวงพ่อตัดครับ เหรียญหลวงพ่อตัด เหรียญหลวงพ่อตัดนะครับ บริเวณด้านหลัง มีตอกโค้ดนะครับ บริเวณด้านหลังมีตอกโค้ดด้านล่าง เหรียญหลวงพ่อตัดนะครับ บริเวณหน้าอกมีตอกโคด บริเวณหน้าอกท่านมีตอกโค้ดนะครับ เหรียญหลวงพ่อตัด แล้วมีหมายเลขกำกับด้วยนะครับ หมายเลขกำกับอยู่ด้านข้างด้านหลังนะครับ เหรียญหลวงพ่อตัด รายการถัดไปนะครับ รายการที่ 5 นะครับ สมเด็จเนื้อผงครับ สมเด็จเนื้อผง สมเด็จเนื้อผง พร้อมเลี่ยมครับ พร้อมเลี่ยมเดิมๆนะครับ ได้มาเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับ สมเด็จเนื้อผง บริเวณด้านหลัง มีปั๊มครับ ปั๊มหมึกครับ ปั๊มหมึก ปั๊มหมึก สมเด็จเนื้อผงนะครับ บริเวณด้านหลังมีปั๊มหมึก มีรอยปาดเก็บข้างหลังนะครับ รอยปาดเก็บข้างหลัง สมเด็จนะครับ เนื้อผง พร้อมเลี่ยมครับ แห้งๆ สวยๆเลยนะครับ ไม่มีกระเทาะเลยนะครับ รายการถัดไปนะครับ รายการที่ 6 ครับ รายการที่ 6 เหรียญในหลวงครับ เหรียญในหลวงเนื้อทองแดง เหรียญในหลวงเนื้อทองแดงนะครับ เลี่ยมเดิมๆเลยนะครับ เลี่ยมเดิมๆ เหรียญในหลวงเนื้อทองแดง เลี่ยมเดิมๆเลยนะครับ เป็นตลับพลาสติกนะครับ บริเวณด้านบนมีกระเทาะเล็กน้อยนะครับ เหรียญในหลวงเนื้อทองแดง รายการถัดไปนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวด เนื้อผงนะครับ เนื้อผง หลวงปู่ทวดเนื้อผงนะครับ จัมโบ้นะครับ จัมโบ้ หลวงปู่ทวดเนื้อผงนะครับ จัมโบ้ บริเวณจมูกมีกระเทาะเล็กน้อยนะครับ กระเทาะเล็กน้อย โดยรวมแล้วสวยเลยนะครับ หลวงปู่ทวดจัมโบ้นะครับ เนื้อผงนะครับ รายการถัดไปนะครับ รายการที่ 8 นะครับ รายการที่ 8 รายการที่ 8 นะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณ เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณ เนื้อทองแดงครับ เนื้อทองแดง รมดำนะครับ รมดำ เนื้อทองแดงรมดำ ผิวออกม่วงๆ นะครับ ม่วงๆ สวยๆ นะครับ ผิวออกม่วงๆ สวยๆ เดิมๆ เลยนะครับ หลวงพ่อคูณ เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดง รมดำนะครับ รมดำ รายการที่ 9 ครับ รายการที่ 9 เหรียญหลวงพ่อพัดครับ เหรียญหลวงพ่อพัด เหรียญหลวงพ่อพัดลงยาม่วงครับ ลงยาม่วง ซีลเดิมเลยนะครับ ซีลเดิม เนื้ออาบาก้าครับ เนื้ออาบาก้า หลังท้าวเวสนะครับ หมายเลขกำกับ 23 นะครับ ตอกหมายเลขกำกับด้านหลัง 23 บริเวณด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ เหรียญหลวงพ่อพัด เหรียญหลวงพ่อพัดนะครับ ลงยาม่วง ลงยาม่วงครับ ซีลเดิมนะครับ ซีลเดิม มีกล่องนะครับ มีกล่อง จังหวัดนครสวรรค์นะครับ หลวงพ่อพัด รายการสุดท้ายนะครับ รายการสุดท้าย รายการที่ 10 พระสมเด็จคะแนนครับ พระสมเด็จคะแนน พระสมเด็จคะแนนนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ ไม่ทราบที่ สมเด็จคะแนนครับ สมเด็จคะแนน พิมพ์จิ๋วนะครับ พิมพ์จิ๋ว ไม่ทราบที่นะครับ สมเด็จคะแนน ท่านใดสนใจ แอดไลน์ตามนี้เลยนะครับ ติดต่อเบอร์โทร 0825947168 นะครับ รายการละ 200 บาท ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอบคุณมากครับ